สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ผมรับสั่งญี่ปุ่นนะครับก็ rate 0.3 บวก850นะครับตัวนี้ถูกนะครับก็ rate ถูกมากนะครับตัวนี้เป็น All Star Type R นะครับคำว่า Type R นะครับก็คือจะเป็น soft relax เพิ่มขึ้นมานะครับจากตัวคลาสสิกนะ ก็พูดกันง่ายๆ คือรุ่นคลาสสิกแต่เปลี่ยนพื้นเป็นพื้น relax เป็นพื้นที่ถอดได้นะครับทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับมีป้ายให้นะครับป้าย Type R นะครับแบบนี้นะครับก็สวยเลยนะครับทางญี่ปุ่นก็เหมือนเดิมนะครับพื้นจะหนานะครับขอบผ้านะครับ original เลยดั้งเดิมนะครับป้ายดั้งเดิมเลย All Star นะครับ สวยเลยนะครับตัวนี้ก็สนใจทักมาได้เลยนะครับผมรับสั่งญี่ปุ่นนะดูแบบใหม่ๆได้ที่ เว็บนะครับ converse.co.jp นะครับก็มีแบบใหม่ๆลดราคาเยอะมากนะครับแต่ก็ต้องรอนะ30วันนะครับบวกลบนะก็ประมาณนี้นะครับสนใจรุ่นไหนก็ทักมาหาได้เลยนะครับหรือไม่ก็ส่งลิงก์มาให้เรานะครับร้านก่อนนะครับขายแต่ของแท้มือหนึ่งเท่านั้นสวัสดีครับ